สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า มื้อนี้พี่แบมสิพามากินข้าวกับแกงขี้เหล็กเด้อมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อแกงขี้เหล็กเบิ่งดูถ้วยบักใหญ่ แกงเอง เอาแต่เอามาแต่เมืองไทย แบมก็ลืมส้อมเนาะจ้ะเนาะลืมช้อนส้อมโอ๊ยเนาะเดี๋ยวไปเอาช้อนส้อมก็ได้จ้ะ มาแล้วมาแล้ว บ่มีช้อนส้อมกินกินข้าวบ่ได้ พี่แบมมักแกงขี้เหล็กมัก มักแบบ น้ำออเจาะเด้อจ้ะ อืม ไข่ตุ๋น ว่าสิไปซื้อปลาแซลมอนทอด คร้านไป กินแกงขี้เหล็กมันต้องกินกับปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งๆทอดกรอบแหม หนังหมูเด้อจ้ะเบิ่งดู อืมผักขา ใบมะกรูด อืม มาเด้อมาเด้อจ้ะ อย่าให้เอิ้นยาก ไข่ตุ๋นก็เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะ เบิ่งดู แกงขี้เหล็กพี่แบม กินข้าวกับแกงขี้เหล็กมีแฮงนวดบ่ มีอยู่จ้ะ เพราะมีไข่ตุ๋นนำ ไข่มันก็เป็นโปรตีนเนาะ นั่นแหละว่าสิไปซื้อเนื้อเธอเอิกไล่มาก อืม ลูกโดดลูกโดด หนังหมูอ่ะแคบหมูด้วยจ้ะเนี่ยเบิ่งดู เพราะเขาอืดน้ำเขาก็สิคล้ายๆคล้ายๆไอ้ กระเพาะปลา อืม แซ่บ แซ่บมากๆเลยจ้ะ อืม กินแล้วขึ้นฮอดเอื่อยเลยเนาะ ขึ้นฮอดเอื่อยเก็บขี้เหล็กให้ ก็อยากสิฮ้องไห้ขึ้นฮอดเอื่อย อืม ฉายาพี่แบมก็กินข้าวเร็วคือเก่ายำสามข้ามเกิน เบิ่งดูขี้เหล็กอ้อยต่อยเบิ่งดูจ้ะบ่มีน้ำ พี่แบมอยากกินขี้เหล็กแบบนี้แหละจ้ะ บ่ต้องมีน้ำหลาย ใบมะกรูด อืม ตอนเอ่ยเก็บให้พี่แบมบอกว่าบ่เอาแกะใบแก่ เอาสีอ่อนๆมันแน่ เอื้อยก็จัดให้เด้อจ้ะ อืม แคบหมู ใส่แคบหมูแซ่บ ลูกหนวดฮอตคำอยู่ดอกได้กินของแซ่บ อืม มากินข้าวร้านเด้อจ้ะ บ่ได้กินข้าวบ้านจักเทื่อ ข้าวบ้าน กินข้าวอยู่บ้าน อืม พี่แบมยำถือลูกโดด กินข้าวบ้านก็กินอาหารแดนแฟนเฮ็ดให้กิน เราเฮ็ดหยังให้ก็ต้องกินเด้อจ้ะ บ่ได้ บ่ได้ถือบังคับเด้แต่พี่แบมกินได้คู่อย่าง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจ้ะ พี่แบมกินได้คู่อย่างเด้อจ้ะ เลยสิบ่ค่อยเห็นโมเมนต์ที่ว่า พี่แบมกินข้าวกับแฟนเนาะ ก็พญาลาแล้ว อยากอายกินน่ะ บ่มีช้อนกลางได้กินผู้เดียว อืม ไข่ตุ๋นหกหน่วย มีแต่ไข่ขาวดอกจ้ะพี่แบมซื้อ ซื้อไข่ขาวในห้างน่ะแม่จ้ะที่เขาแยกไข่ขาวน่ะแม่ เพราะว่าเราบ่อยากกินไข่ไข่แดงหลายเราเป็น ไขมันในเลือด ตุ๋นในไมโครเวฟง่ายๆ ตุ๋นหกนาทีแล้วจ้ะเนี่ย ใช้เวลาตุ๋นหกนาทีหนึ่ง อืม ลูกโดนหายไปไสหมด กระเพชรอยู่ด้วยจ้ะ อืมเจอแล้วลูกโดด พริกปลูกเองปีที่แล้ว มันบ่แม่นพริกไทย มันก็เลยหน่วยบ่งาม อืม มันจะเข้ากันเนาะ แกงขี้เหล็กอีตัวลาว เขือพวง แกงแบบลาวๆ บ่ต้องใส่กระเบื้อง มันยุ่งยาก อืม ข้าวถ้วยบางใหญ่เด้อจ้ะ พี่แบมกิน ลูกโดดสองหน่วยขั้นหนึ่ง อืม เผ็ด ไข่ตุ๋นให้มันหมด มันจะได้บ่เมื่อยเวลานวด แซ่บ แซ่บแห้ง พี่แบมบางแห้งด้วยจ้ะ แกงขี้เหล็ก หน้าตาสวยๆยังสิก็มากินแกงขี้เหล็กเนาะ อย่าเด้อ เขาถึงว่า คบคนอย่าให้คบที่หน้า คบคบที่ด้วยคบด้วยใจ ไผว่าพี่แบมสิเบิ้ลบ่ เขาแหม หุงเต็มหม้อเด้จ้ะ เคลียร์หยังบ่แม่นเด้เคลียร์จิงไข่ออก จิงไข่บ่ได้ตำ ก็บ่ยำเด้อจ้ะ ยำบ่แหลกดอกข้อย ใบมะกรูดเพราะ เพราะวัดดวงอยู่ว่าติ อืม แซ่บแฮง แซ่บๆมาเด้อจ้ามาเด้อ บ่ได้เขาไลฟ์สดผู้ใด ดูเด้อ ดึกๆแฮ่งบ่ได้เข้าแฮง ก็ขอโทษขออภัย ไข่ตุ๋นยั่วๆจ้า แซ่บ อืม ไข่ตุ๋นไข่ขาวด้วยจ้ะ อืม เคล็ดลับคือใส่ไข่หน่วยหนึ่ง แล้วก็พี่แบมก็ไปซื้อไข่ขาวมา ซื้อไว้มาไว้เป็นแพ็คได้จากไข่ขาวพี่แบมอะที่เขาแยกไข่ขาวไข่แดง เอามาไว้ตุ๋นค่ะเอามาไว้ตุ๋น เพราะถ้าเขากินแต่ไข่แดงเขาตาย ไขมันอุดตาย จริงๆแล้วเขาให้กินไข่แดงน้ำแต่ว่า พี่แบมก็กินหน่วยเดียว นั่นนั่นก็ไข่ขาวหมด เบิ่งก็จะแสบแห้งหลายกินข้าวหมดถ้วย กินข้าวเร็วบ่ แกงขี้เหล็กแซ่บมากๆเลยอืม ข้าวหมดแล้ว แต่สิเบิ้ล ก็แต่ก็สิขอจบคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้า ขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะจ๊ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ